สวัสดีค่ะมาพบกันกับน้องบัวฟองอืมไม่ได้เจอกันก็สองวันแล้วเนาะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปน้องบัวฟองไปไหนทำไมถึงไม่ถ่ายคลิปก็อยู่บ้านเนี่ยแหละนะคะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะสองวันแล้วนะคะเออซึ่งวันนี้เราก็จะมาบอก อืมข่าวในเชียงตุงนะคะเป็นยังไงโควิดเป็นยังไงบ้างนะคะก็อืม ก็ไม่ออกไปไหนตอนนี้คืออยู่บ้านนั่นแหละทุกคนก็คือโควิดก็เหมือนปกติอยู่นะคะก็ติดคนติดสามสิบคนประมาณนี้อยู่นะคะก็เสียชีวิตวันละหนึ่งคนหนึ่งคนนะทุกคนก็น่ากลัวนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่จำเป็นแบบนี้ก็ไม่ออกไปนี่ดีที่สุดนะคะก็น้องไม่ได้หายไปไหนนะสองวันนี้อยู่บ้านอยู่นะคะซึ่งตอนนี้ก็ที่ผ่านมาสองวันก็คือแบบเขาปิดตลาดในเมืองเชียงตุงของเรานะคะก็ตลาดน้อยตลาดใหญ่นะคะก็ปิดหมดหมดเลยตลาดที่แม่ไปขายของก็ปิดนะคะก็ <sighs> ไม่ได้กินเนื้อ <laughs> โอเคก็คือแบบว่านั่นคือจะเป็นข่าวร้ายของชาวบ้านนิดนึงนะคะไม่ได้ไปไม่ได้ได้กินเนื้อไม่ได้กินอะไรนะคะก็อยู่บ้านแบบแบบนี้นะคะไม่ได้เข้าตลาดนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือข่าวดีของ คนเชียงตุงนะคะก็ซึ่งนี่ จะเป็นใบอนุญาตนะคะซึ่งที่บ้านน้องจะเป็น เอ่อคนอะไรนะ ผู้ใหญ่บ้านนะคะก็จะเป็นกลุ่มของน้องนั่นเองเนาะ ก็คือตอนนี้ก็คุณพ่อไปวัดแล้วนะคะก็จะไปประกาศว่าอืมให้มาเอาเอ่อคนในหมู่บ้านนะคะแต่ละเอ่อบ้านหนึ่งต้องมาเอาใบใบอนุญาตหนึ่งใบนะคะ ก็ต้องมีเพราะว่า เขาจะเปิดเหมือนจะเปิดตลาดให้แล้วแบบนี้เนาะแต่ว่าบ้านหนึ่งเหมือนบ้านน้องอะ่ะก็ต้องไปคนเดียวต้องมีใบอนุญาต นะคะก็คือซึ่งบ้านหนึ่งก็ห้าพันจัดเอ้ยห้าร้อยจัดห้าร้อยจัดนะคะ บ้านหนึ่งห้าร้อยจัดนะคะก็ต้องมาขอใบ นี้นะคะตอนนี้คุณพ่อก็ไปที่วัดแล้วแต่เรายึดของไว้นะคะเดี๋ยวจะรีบไปไปให้คุณพ่อเลยเพราะว่าถ้าเดี๋ยวชาวบ้านไปเอาแบบนี้จะไม่มีใบเพราะว่าน้องเอาเก็บไว้ที่บ้าน <laughs> คลิปนี้ก็จะต่อด้วยทำบุญนะคะช่วงโควิดตอนนี้คือแบบเขายังจัดงานอะไรอยู่ไหมนะคะก็จัดอยู่นะทุกคนก็คือในหมู่บ้านก็มีงานอยู่มีงานทำบุญแบบนี้เนาะ ก็จะไม่เชิญคนนอกหมู่บ้านเข้ามาแบบนี้นะคะก็จะเป็นคนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านทำบุญกันกินกันแบบนี้เองนะคะตอนนี้ก็คือแบบว่าเออเราจะไปถ่ายบรรยากาศในทำบุญยังปกติอยู่ไหมนะคะทำบุญอะไร ถ้าจะบอกว่าทำบุญอะไรก็จะเรียกว่าตานขวุสดนะคะ เอ่อทำบุญ อุโบสถทำบุญเกี่ยวกับอุโบสถเนี่ยทุกคน นะคะก็จะเป็นประเพณีเชียงตุงนะคะก็ยังมีอยู่ตอนนี้ก็เราจะไปถ่ายต่อๆเลยนะคะ
เอาละทุกคนเมื่อกี้น้องไม่ได้อ่านให้ดูนะคะ ก็คือมันจะมีใจตรงเมียวแหนนะคะ ก็คือเชียงตุงนะคะ กระตองนะคะ กระตองก็คือ ตำบลหรือว่าอำเภอ อันนี้น้องไม่ค่อยแน่ใจเลยนะคะ แล้วก็เราอยู่หมู่บ้านไหนอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ วินถ้วยตัวหลาคุณแกตนะคะนี่ก็คือใบอนุญาตนะคะแล้วก็อันบีก็คือชื่อนะคะชื่อของบ้านเราแบบนี้เนาะ ชื่อของใครก็ได้หรือว่าจะใช้จะใส่ ชื่อของพ่อหรือว่าของน้องอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เนยเลสานะคะ ก็คือหมู่บ้าน เนาะตัวแม่อาจารยานะคะโรงพยาบาล มันจะเซคันซากงเวียนก็คือให้เลือกโรงพยาบาลหรือว่าไปซื้อของที่จำเป็นแล้วก็หมดไปไปตลาดอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวแม่เนยานะคะตัวแม่เนยาก็คือแบบว่าหมายถึงแบบว่าเราจะไปที่ไหนระหว่างโรงพยาบาลหรือว่าไปตลาดประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้เลือก แล้วก็ทุกเป ติ เยส เยสเยสไว้นะคะก็คือแบบว่า เขาเริ่มเปิดให้วันนี้เนาะมันจะแบบว่าใบอนุญาตคือเริ่มวันนี้วันที่ยี่สิบนะคะ วันที่ยี่สิบเดือนนี้นะคะอุ้ยอุ้ย คือตอนนี้คือคุณพ่อไปประกาศที่วัดนะคะทุกคน อุ้ยไม่ใช่สิอันนี้คือเป็น พระในวัดนะคะที่จะประกาศแต่ว่าเราต้องเอาใบนี้ไปให้พ่อเดี๋ยวจะไม่ทันไปค่ะทุกคน เสียงคุณพ่อของเราหนึ่งสองสาม เออค่ะ นี่เสียงคุณพ่อ กลัวไม่ได้ยินเสียงนะกรี๊ดเลยนะ โอเค เหมือนทะเลาะกับใครแล้วก็ไปวัด เสียงคุณพ่อแบบเออ เอาละทุกคนตอนนี้ก็คือแบบว่าน้องมาถึงบ้านที่เขาทำบุญแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมาถ่ายให้ลูกสาวของบ้านนี้นะคะซึ่งส่งเงินมาตั้ง จากมาเลเซียนะคะมาเลเซียแล้วมาเลเซียบิวุน
มาเลเซีย
มาเลเซียนะคะส่งมาจากมาเลเซียนะคะมาทำบุญในวันนี้นะคะแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆในงานนี้นะคะ
ส่งมาจากประเทศมาเลเซียอย่างนี้เนี่ย
ลง ส่งมาจากประเทศมาเลเซีย โอ้ยคนสอนเนี่ยเนาะ โอเคนะคะก็น้องจะถ่ายให้ดูบรรยากาศทั้ง บ้านนะคะก็ถ่ายให้ดูเนาะญาติที่ไหนออกพี่น้องคนไหนนะคะจะมาช่วยก็พี่เขาจะได้เห็นในนี้เลยนะคะ ก็คือแบบเราจะถ่ายลงซึ่งเขาก็ดูน้องทุกวันนะคะก็จะเป็นพี่ที่อยู่ที่อยู่จากเมืองไกลมากลับบ้านมาไม่ได้นะคะก็ส่งเงินมาทำบุญเองเนาะ
อ่าอยู่สันก้อนเลย
ถ่ายคลิปกับปันคนตีมาเลเซียวันนี้ <laughs> กินข้าวโอ้ยใหญ่เลย
ทางนี้น่ะ
นี่ข้าวต้ม
ต้มอีกอ่ะ
ข้าวต้มมัดทางเชียงตุงเลยนะเนี่ย ข้าวต้มอีสักก็เปิดห้องใช่ไหม
ข้าวต้มหัวหมู
ข้าวต้มหัวหมูนะคะ นี่โบราณ
เออเอ๊ะเอ๊ะ
น้องยังทำไม่เป็นเลยนะเนี่ย นี่ นี่นี่นะคะ นี่ข้าวนี้ก็คือนึ่งแล้วนะทุกคน นึ่งให้สุกแล้วนะคะ
วันนี้แถวเดี๋ยวมาถ่ายแม่อันเลย
คนนี้ก็แถวเมืองอะไรเซพุ่นว่ะ
แบบแถวเมืองมาเลเซียหมดว่ะ
อยู่เมืองอัน อเมริกาหันนะโอ้ร้อนนั่น
อาโหล อยู่เมืองอเมริกาก็เห็นนะคะ นี่ ข้าวต้มหัวหมูโบราณ
ต้มหัวหมู
ในเชียงตุงนะคะที่ทำบุญขาดไม่ได้เลยนะคะนี่
ข้าวต้มเย็นถุงไป
ข้าวต้มเจกตุง ข้าวเตาะไอ้ใจ
你这猫หนังเนี่ยไปใช่คนยอก
นี่ก็มาช่วยกัน
ก็เบี้ยวหน้ากูตีนกระป๋องกันไหม ที่ของง่ายง่ายเออมันช่างกระป๋องนะ
นี่คุณแม่ <laughs> ไม่ห่างเสียงสีส้มเลย เสียงย้ำของนี่ล่ะ
เราไปแค่ทางนี้ดู
<laughs> คุณแม่นะคะ อันนี้ก็คือ อะไรนะ เป็นห้องซังเหรอ เออเหมือนเหมือน เนาะบางครั้งนี่เป็นห้องซังเหรอ คาตุนหยก เหมือนเขากับเอ่อเอ่อกะตั้งปันคนที่เสียไปยังอย่าง อ๋อนี่ก็คือแบบว่าเราจะไปทำบุญให้คนที่เสียไปที่ญาติพี่น้องที่เสียไปนะเนาะญาติพี่น้องคนที่ทำบุญในวันนี้ประมาณนี้เนาะ ก็คือต้องแบบว่าทำบุญให้อ๋อพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาดู โคตันเนาะ นี่ทุกคนบ้านสวยมากอันนี้ก็ใส่ใหม่ๆอ่ะปะคะ อันนี้นะอุยมหัน อ๋อไม่ซักอ่ะนี่ วู้ โอ้สุดยอด มีบ้านในฝันแบบนี้ก็พอละ อันนี้ก็คือจะทำบุญพรุ่งนี้นะคะก็คือวันงานก็คือพรุ่งนี้เออเป็นเงินไทยนะทุกคน เป็นเงินไทยเลยนะ เมื่อกี้น้องบอกว่าจะถ่ายให้เอ่อพี่ที่อยู่มาเลียเซียนะคะก็คือจะบอกว่า คุณเพื่อนของคุณแม่นะคะเขาก็ไปไปหาลูกสาวเขาที่เอ่อสหรัฐอเมริกานะคะลูกสาวเขาอยู่ที่นู่นนะคะซึ่งเพิ่งกลับมาเนาะเขาบอกว่าอยู่สหรัฐอเมริกาก็เห็นน้องนะคะ ถ่ายคลิปลงไปก็เห็นทุกอย่างเลยนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็ติดตามไว้นะคะเขาก็แบบว่าอืมกลับมาแล้วเนาะตอนนี้ก็คือ ก็ดีใจนะเขาอยู่ตั้งสหรัฐอเมริกา ยังเห็นน้อง <laughs> เขาเป็นคนในหมู่บ้านนี้นะคะ แต่ว่าเออลูกสาวเขาไป ไปแต่งงานกับคนทางนู้นแบบนี้เนาะ แต่บ้านนี้สวยมากเลยอะ ถ้าน้องรวยแล้วอยู่ได้อยู่บ้านแบบนี้โอ้ คงแบบว่าฝันเป็นจริง
เช่นหัวนะโอ้คนตอกจุง ใช่ว่าอย่างนู้นหมอว่าอย่างนั้น เขาไปหัวนอนก็เยอะเอาเฉียงเพื่อนไปในกลางเลยก็เยอะ ใส่ขาช่อใส่กลางแคบช่อไปหรอก ลูกนางโดงอ่ะช่อยากไอ้เอามาเอามาไว้ช่างดีถึงนั้นใส่ขาไว้นี่เลยก็อยากลูกนางโดงมันอยากอ่ะ โดงเนี่ยมาขายกินใหญ่โดงให้ชัดคัดขับขั้นไง
อ๋อ
เออห้อยขาเฮือนเดี๋ยวให้มาเมย
อ๋อ
อ่ะที่เข้าไปหัวนอนอันนี้ไปกลางไปถึงหาย มาหายอ่ะ เอา หัวมือเงินที่หายหูเงินที่หาย ที่หายมาค่ะ โอ้มือก็ยังมันง่ายก็เยอะ
มัดที่ถืออะ
ฮะ
มัดอย่างนี้อะ
เออเป็นแค่อัน ไหนไหนไหน
เสร็จเสร็จก่อน
ชักมือเด็ดเข้าสั้น อี